ามว่ามีสิบสองคนไม่เห็นมีทวีสอดส่องรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงยุติธรรมกับไม่มีทักษิณชินวัตร วรรคท้ายนะครับที่ชัดเจนก็คือว่าหากในชั้นไต่สวนพบว่ามีบุคคลอื่นมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด ให้ดำเนินการไต่สวนบุคคลดังกล่าวต่อไปนั่นหมายความว่าอีกสองคนเนี่ย ก็มีสิทธิ์ นะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชม ทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ที่เกิดขึ้นที่จู่ๆก็ปปช.ก็ชี้มูลความผิด นะให้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนอธิบดีหมอกรมคุกและเจ้าที่สิบสองนายเอื้อ ทักษิณนะฮะไม่ให้ติดคุกในกรณีชั้นสิบสี่
ในเบื้องต้นนี่ถือว่าอาการหนักครับก็ใช้เวลาครับด้วยความที่มาด่วนมาฉุกเฉินนะฮะเราก็พยายามหาห้องแต่ในเนี้ย ห้องที่เราได้นำเสนอให้ผู้ป่วยมานอนเนี่ยเป็นห้องกักตัวคือเดิมสำหรับกักตัวผู้ป่วยโควิดแอร์เสียด้วยซ้ำครับนี่เอาพัดลมไปใส่สองตัว ครับนี่กำลังให้ช่างซ่อมให้อยู่ครับผู้ป่วยที่อายุมากกว่าเจ็ดสิบไม่จำเป็นต้องใส่เครื่องพันธนาการนี่ตามกฎหมายนะครับแล้ว ผู้ป่วยที่มีอาการแย่ๆเนี่ยถ้ายิ่งใส่เครื่องพันธนาการอ่ะขนาดเดินยังจะเดินหอบเลยตอนนี้ผมก็ตั้งทีมแพทย์อยู่ประมาณหก หกท่านนะฮะ ท่านหลักๆก็คือคุณหมอหัวใจครับแล้วคุณหมอปอดนะครับแล้วก็คุณหมอที่เคยรักษาเรื่องของ ภาวะติดเชื้อโควิดออกซิเจนยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เรายังต้องให้ให้ออกซิเจนทางจมูกให้ทางอะไรอย่างนี้อยู่เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จะเฝ้าฮะสามท่านครับแล้วก็มีตำรวจนี่เป็นเป็นกฎเลยนะฮะตำรวจพื้นที่ พื้นที่นี้จะเป็นพื้นที่ของปทุมวันสน.ปทุมวันก็ต้องส่งส่งตำรวจมาเฝ้าครับ
เพราะว่า เวลาก็เหลืออีกไม่นานละเจ็ดสิบห้าแล้ว แล้วก็จะเจรจากับพระเจ้าในประเทศไทยด้วยว่า ผมหายไปสิบเจ็ดปีนะยังไงจะเอาไปขอคืนสิบเจ็ดปีมาด้วย แล้วสองวันก่อนมีการเอาพรกเข้า ปรากฏว่า มีพรรคร่วมบางพรรคโรคป่วย อย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องสุพรรณเนี่ยว่ะ ถ้าอยู่ด้วยกันต้องด้วยกันสินะเวลาไม่อยากอยู่ต้องบอกกันให้ชัดเจน เราเป็นคนพูดรู้เรื่อง ใช่ไหมห้ามหนี ต่อไปใครหนีก็บอกว่าถ้าหนีก็เอาส่งไปลาออกมาด้วย ง่ายดี ผมผมเป็นคนเกลียดพวกอีแอบอะ ตรงไปตรงมาง่ายๆอยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ไม่ต้องอยู่ถ้าอยู่ก็ต้องสู้ด้วยกัน ในเมื่อเป็นนโยบายรัฐบาลร่วมกันคุณแถลงนโยบายเสร็จพวกคุณยกมือเห็นด้วย พอได้เก้าอี้รัฐมนตรีแล้วเสร็จแล้วค่อยๆหลบมือออก ไม่ได้ ต้องมาตรงไปตรงมา เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาพูดเรื่องการเมืองในพรรคร่วมรัฐบาลแสดงว่าผมไม่หมูแล้วนะ ไอ้ขนาดหมูมันยังรู้ว่าผมไม่หมูแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้คนที่ร้องผมเนี่ยร้องพรรคเนี่ย แล้วร้องแล้ว ไม่สำเร็จก็เตรียม ถูกเช็คบิลด้วยกันนะ มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ แสดงว่าคนไทยไม่อยากมีเรื่องไม่อยากมือไปซุกหีบ ใครหาเรื่องก็ปิดปาก ผมว่ามันไม่ถูกเรากำลังส่งเสริมอาชีพที่ผิดๆ นั้นก็ ผมผมไม่ได้พูดในใครได้ถ้าสรรพากรได้ยินปปงได้ยินก็ไปตรวจสอบเอาเองแล้วกันผมไม่เกี่ยวนี่คือสิ่งที่ถึงเวลาที่ประเทศไทยต้องตรงไปตรงมา ผิดคือผิดถูกคือถูก ไม่ใช่มายอมสิ่งในสิ่งที่ไร้สาระ นะครับ บางคนถึงเวลาก็ต้องให้ไปหยอดเหรียญ ไม่หยอดเหรียญเครื่องมือเครื่องมือมันรวน มันพอได้แล้วอ่ะ ที่ปัญหาคือมันอย่างนี้ ร้องไปร้องมาเนี่ย ทำให้ความไม่เชื่อมั่นประเทศไทยสูง คนก็มองว่ารัฐบาลได้ไปแล้ว โดนร้องอีกแล้วตอนที่ผมโดนอ่ะ ผมก็ นักลงทุนต่างประเทศมาขอพบผม ผมก็มาถามผมว่า วิตกไหมอะไรเรื่องนี้ผมบอกผมผมไม่ได้ทำอะไรผิดผมไม่ได้วิตกอะไรผมยังเชื่อว่า องค์กรอิสระ ก็ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุด แต่เพียงแต่ว่าเราไปเปิดช่องให้ใครก็ไม่รู้ร้องได้ทุกคน คือมันต้องให้ผู้เสียหายหรือองค์กรที่เกี่ยวข้องร้องเท่านั้น วันนี้องค์กรไม่เกี่ยวข้องยังไปทำงานเฮงซวยก็มี อย่างบางคนบางหนบางองค์กรเนี่ย ถูกไล่ออก จากงานตอนสมัย ไอทีวี ก็มาหาเรื่องผมเงี้ย ซึ่งผมไม่รู้เรื่องเลย มันเป็นเรื่องอะไรที่มันคือคนไทยเรามันเจ้าเคียดเจ้าแค้น ของผมนี่นะสิบเจ็ดปีเนี่ยคนเล่นงานผมไม่รู้เท่าไหร่เจ็บที่สุด ผมยังเฉยๆยกหูหาจบนะ แต่เสร็จแล้วพอไม่จบไม่จบก็เตะกันคนละทีมันไม่เป็นไร ถ้าจบก็ต้องจบ ไม่จบก็ไม่จบไม่เป็นไรเลย ใช่ไหมผมเป็นคน offer ให้ก่อนว่าจบ แต่ดันไม่จบไม่จบก็ไม่เห็นต้องจบเลย ก็แค่นั้นเอง ไม่อยากเสียเวลายาวเสียมาสิบเจ็ดปีพอแล้ว นะครับนั้นก็ ก็เหมือนกันพรรคร่วม เราต้องทำงานด้วยกันแบบ ร่วมกันจริงๆ ตรงไปตรงมา มีอะไรไม่พอใจพูดกัน เราปรับทัศนปรับความนี่ได้แต่สิ่งไหนที่เป็นนโยบายรัฐบาล คือต้องทำเพราะเราสนับสนุนกันมาแล้ว ไม่ใช่ได้ตำแหน่งแล้ว ไม่เอาแล้วเพราะฉะนั้นถ้าหากว่า เรา ก็รัฐบาล มันก็มีเราเป็นกลไกกระบวนไอ้ทาง ประชาธิปไตยมันง่ายจะตาย ใช่ไหมมันมีได้หลาย option ก็อยากจะส่งสัญญาณให้รู้ว่าวันนั้นไม่สวยเลยนะ ที่มีการหลบล่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหายไปพอพลกเข้าซึ่งมันไม่ใช่เรื่องภาษีเป็นมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับไอ้ pillar สองของ โอ อี ซี ดี นั่นแหละ ซึ่งมันเป็นเรื่องคนละเรื่องกันเลย รีบหนีไปก่อน ไม่ดีลูกผู้ชาย มาด้วยกันไปด้วยกันนะ มันต้องเป็นอย่างนั้นนะ
จากทักษิณชินวัตรนะได้ออกมาตีโพยตีพายอาละวาด นะครับเหมือนหนูติดจันนะ นะก็คนทั้งประเทศเนี่ยก็รู้สึกเหมือนกันว่ากำลังเกิดปฏิกิริยาแปลกๆเกิดขึ้นก็จู่ๆฮะจริงๆแล้วจะมีการชี้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด แต่จู่ๆปปช.ก็เลื่อนมาอย่างเงียบๆเลยนะฮะ ก็ปรากฏว่าปปช.ก็มีมติเอกฉันท์นะฮะตั้งองค์คณะไต่สวน ชุดใหญ่ ข้าราชการเจ้าที่รัฐทั้งหมดสิบสองราย กรมราชทัณฑ์เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครโรงพยาบาลตำรวจ กรณีเอื้อประโยชน์ทักษิณชินวัตรเข้ารักษาตัวยังชั้นสิบสี่ เผยชื่ออธิบดีรองผู้บัญชาการเรือนจำแพทย์ศาสดี พยาบาลโดนหมดทุกคนนะครับ สำนักข่าวอิสรานะครับได้มีการรายงานว่าที่ประชุมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.มีมติเอกฉันท์ ให้คณะกรรมการปปช.ทุกราย นะครับ เป็นองค์คณะไต่สวนนะครับข้าราชการและเจ้าที่กรมราชทัณฑ์เรือนจำพิเศษกรุงเทพ โรงพยาบาลตำรวจ จำนวนสิบสองราย กรณีเอื้อประโยชน์ทักษิณชินวัตร บิดา นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจ สำหรับข้าราชการและเจ้าหน้าที่จำนวนสิบสองรายที่ถูกไต่สวนกรณีนี้ประกอบไปด้วย หนึ่ง นายสหการ เพ็ญชริน อธิบดีกรมราชทัณฑ์ สอง นายสิทธิ์สุธิวงศ์เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ สาม นายชาญวชิรเดช รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ สี่ นายณัฐธี ทองปราดผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ห้า พลตำรวจโทโสพล ลัดสิงหจารุเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นแพทย์ใหญ่ โรงพยาบาลตำรวจ นะครับ หก พลตำรวจโททวีสินเวชวิ ราชนะครับแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ เจ็ด พันตำรวจเอกชนะ จงโชคดีนะครับนายแพทย์สบห้าโรงพยาบาลตำรวจแพทย์เจ้าของไข้และผู้ออกใบ ความเห็นแพทย์นะครับ แปด พลตำรวจตรีสามารถม่วงสิริ แพทย์โรงพยาบาลตำรวจผู้ออกใบความเห็นแพทย์ เก้า แพทย์ วัฒนชัยนะครับมิ่งเจริญสุขผู้อำนวยการ ทัณฑสถานนะโรงพยาบาลราชทัณฑ์ สิบ แพทย์หญิงรวมทิพย์สุภานันท์ แพทย์ผู้ตรวจร่างกาย ขณะเข้ารับตัวผู้ต้องขังใหม่ สิบเอ็ด นายสัญญาวงหินกองนะครับสัสดีเวร เรือนจำพิเศษกรุงเทพ สิบสอง นายทันพิสิทธิ์ ขบวน พยาบาลเวร ประจำ เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับสำนักข่าวอิสราได้รายงานว่าอย่างไรก็ดีการตั้งกรรมการไต่สวนของปปช ในการไต่สวนคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต้องผ่านขั้นตอนอีกหลายขั้นตอน ถ้าพบว่ามีมูลจริงจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาและเปิดโอกาสให้ผู้ถูกกล่าวหาชี้แจงจากนั้นจะสรุปสำนวน ส่งให้คณะกรรมการชี้มูลอีกครั้งหนึ่ง ข้าราชการ และเจ้าที่สิบสองรายตามรายชื่อข้างต้นยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ กรณี ปรากฏข่าวมาก่อนหน้านี้ปปช.จะตรวจสอบข้อเท็จจริงรวบรวมหลักฐานมาระยะหนึ่งแล้วนะครับและ ขณะที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนหรือกสม.ได้สรุป รายงานชี้ว่าทักษิณได้รับสิทธิ พยาบาลดีกว่าผู้ต้องขังคนอื่น มาให้ปปช.พิจารณาประกอบตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาด้วย นะครับซึ่งคณะกรรมการไต่สวนชุดใหญ่ขึ้นมาเป็นคณะไต่สวนของปปช.เป็นไปตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วย การป้องกันและปราบปรามการทุจริต พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา ห้าสิบเอ็ด ที่ระบุว่า ในการไต่สวนเรื่องใดเรื่องหนึ่งสำคัญมีผลกระทบอย่างวงกว้างหรือกรณีมีการไต่สวน ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหรือผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระให้คณะกรรมการปปช.ดำเนินการไต่สวนเอง หรือจะตั้งคณะกรรมการไม่น้อยกว่าสองคนและบุคคลอื่นเป็นคณะกรรมการไต่สวนก็ได้นะครับคณะกรรมการไต่สวนวรรคหนึ่งมีอำนาจแต่งตั้ง นะฮะ พนักงานไต่สวนหรือพนักงาน อสอบสวนและพนักงานเจ้าที่ให้ทำการช่วยเหลือคณะกรรมการไต่สวน ในการดำเนินการตามหน้าที่ ได้ตามเห็นสมควร นะฮะซึ่งก็เป็นมติที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนหน้านั้นก็บอกว่าจะเกิด สิบแปด สำนักงานปปช.ได้มีการเผยแพร่แถลงมติเป็นคำกล่าวอ้างของนายสาโรจน์ พึงรำพันธ์เลขาธิการของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ระบุว่ากรณีข้อกล่าวหา นะบุคคลทั้ง สิบสอง คนนะปปช.ได้พิจารณาตรวจสอบเบื้องต้นและพบว่านะ มีข้อเท็จจริง และพยาน หลักฐานเพียงพอจึงมีมติรับเรื่องไว้ดำเนินการ และ ดำเนินการไต่สวนข้อเท็จจริงโดยให้คณะกรรมการปปช.ทั้งคณะ เป็นองค์คณะไต่สวนตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยป้องกันและปราบปรามการทุจริต พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา ห้าสิบเอ็ด โดยให้ดำเนินการไต่สวน กับเจ้าที่ของรัฐ สังกัดกรมราชทัณฑ์ โรงพยาบาลตำรวจ สังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวม สิบสอง คนทั้งนี้หากในชั้นไต่สวนพบว่ามีบุคคลหนึ่งบุคคลใด เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดให้ดำเนินการไต่สวนบุคคล นะฮะดังกล่าว ต่อไปด้วย ก็ คงชัดเจนนะ นะ ก็ตอนนี้ ตั้งคณะกรรมการชุดใหญ่ปปช.ทั้งหมดเนี่ย นะ เป็นคณะกรรมการกลาง ในการไต่สวนเรื่องนี้ตอนแรกก็จะเอาวันที่สิบหกจู่ๆก็ข้ามอ่าสิบเจ็ด สิบแปดข้ามมาวันที่สิบหกอย่างกระทันหันแบบเซอร์ไพรส์ นะครับ ซึ่ง การตั้งคณะกรรมการดังกล่าวเนี่ย นะเกิดขึ้นหลังจากที่กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ย ได้มีการสรุปเรื่องและส่งไปให้กับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย ยื้อมาในเดือนสิงหา ข้ามมาจนถึงปัจจุบัน นะก็เป็นคำตอบ นะซึ่งตอนนี้ถามว่ามีสิบสองคนไม่เห็นมีทวีสอดส่องรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงยุติธรรมกับไม่มีทักษิณชินวัตร วรรคท้าย นะครับที่ชัดเจนก็คือว่าหากในชั้นไต่สวนพบว่ามีบุคคลอื่นมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด ให้ดำเนินการไต่สวนบุคคลดังกล่าวต่อไปนั่นหมายความว่าอีกสองคนเนี่ย ก็มีสิทธิ์ นะครับที่จะ ถูกดำเนินคดีแต่ที่แน่ตอนนี้ นะหุ้นส่วนคิดว่า ทักษิณและคนในตระกูลชินวัตร แล้วก็ทวีเนี่ย นอนหลับหรือเปล่าเพราะตอนนี้งูกำลังรัดแน่นขึ้นเรื่อยๆลิงก็รู้ตัวเป็นอย่างดีไม่สามารถจะเคลียร์ได้ มันก็เลยเริ่มเข้าสู่กระบวนการแก้แหเหมือนอาการของ หนูติดจันเลยออกมาอาละวาดนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นชีวิต จิตใจของคนไทย เป็นถิ่น ที่อยู่ที่อาศัย เป็นร่มโพ ร่มไทรของเรา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งประเสริฐ เป็นถิ่นที่คนไทยถือกำเนิดลำเนา เราต้องรักษาชาติของเรา ด้วยจงรัก และภักดี ต้องรวมกัน เชิดชูชาติ พัฒนารักษาชาติให้มีศักดิ์ศรี ผู้ใดทรยศต่อชาติคนอัปรี จงสิ้นชีวิตย่อยยับไป ขอพระสยามเทวาธิราช โปรดปกป้องคนรักชาติทุกสมัย ผู้ใดคิดไม่ดีจันไร ขอจงพินาศไปในพริบตา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นชีวิต จิตใจของคนไทย เป็นถิ่น ที่อยู่ที่อาศัย เป็นร่มโพ ร่มไทรของเรา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งประเสริฐ เป็นถิ่นที่คนไทยถือกำเนิดลำเนา เราต้องรักษาชาติของเรา ด้วยจงรัก และภักดี ต้องรวมกัน เชิดชูชาติ พัฒนารักษาชาติให้มีศักดิ์ศรี ผู้ใดทรยศต่อชาติคนอัปรี จงสิ้นชีวิต ย่อยยับไป ขอพระสยามเทวาธิราช โปรดปกป้องคนรักชาติทุกสมัย ผู้ใดคิดไม่ดีจันไร ขอจงพินาศไปในพริบตา